กะสบายดีพี่น้อง FC ทุกท่านบ่สมองสุบอน ว่าสิเป็น FC ฝั่งไทยฝั่งลาวก็กลับสบายดีพี่น้อง
ไปเดี๋ยวมาเลย
เด็กๆเข้าขึ้นหลายแท้น่ะ หมู่คิงคำ
สบายดีป่าลุงสบายดีป่าลุง
เมื่อนี้ยำข้าวปุ้นสู่เด็กๆกินน้องครับมา เด็กๆใช้น่ะสิกินได้เพชรอยู่บ่นี้
ไปไหนกัน
เด็ก
นับจะตั้มบอก
ๆบ่ได้ตามยำจ้าซั่ว เอาบ่วงเลยลูก
ทำไมอิ่มทำไม
กินข้าวเอาบ่วงสดกินเลย
บ่อยากโอ้ย
กินข้าวบ่กินติลูก
กินบ่ได้
เป็นหยังนะ
เผ็ด
บ่อยบ่ได้เผ็ด เผ็ดอยู่ล่ะ น่ะบ่เผ็ด น้ำทิพย์ภาษาคือบ่มา
เราบ่มา บ่เห็นเพชร
น้องคำสิกินอยู่
บ่เห็นเพชรอะ
น่ะบ่เผ็ดพอดีแซ่บแม่บ่ได้ใส่พริกหลายลูก พริกบ่ได้จ้า เด็กๆกินพี่น้อง
ตา
มาเด้อพี่น้องกินน้ำเด็กๆเด้
โอ้ย
อ แซ่บบ่ลูก
แซ่บ
กินข้าวบ่ได้กินก็สิแซ่บ <laughs>
เป็นหมูแซ่บเลย
รุ่นนำกันเด็กๆสิเบิดบ่ ขาตั้งกล่องลืมพี่น้องเอ้ยไปขายอันอยู่งานบุญก็ลืมเลย ก็เลยไปปาไว้อยู่เฮือนหมู่ยังบ่ได้เอามาเลย
ผู้ชาย
เยือนมันเสี่ยว
เปียก
กินกับมะเขือกัดมะเขือแน่ ยำใส่ลูกซีนลูกซีนแล้วสิเบิดก่อนนั่น
ที่เบิดก่อนนี้
สีสันเป็นตาแซ่บเลยพี่น้อง
เอาบวกมาดูสีลองเลย
ลองบ่ กินข้าวมาสิลอง ย่างก็กินแต่อันนั้นมันกินแต่ตอน น้องตาลยังกินได้ พี่ข้ามน่ะบ่กินเผ็ดพี่น้อง
คำ
กินเผ็ดบ่ได้ ส่วนน้องจีวรกินได้เบิด
คำมาปี ให้เอาบวกไป ตาอย่าบังโอ้ยเขาบ่ได้
อืม หัวสุม
นะ
แซ่บๆบ่
แซ่
เห็นเด็กๆกินพี่น้องยำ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 
กินมันเลย ตอนนั้น ข้ามก็ไอ้ใบกินตับถูกอ้าเขาก็เลยหยิบกินหยิบกินบนแล้วอันโมคำหลักเอาไปถิ่มเขาตามหา
กินเบิดเด้อลูก
เอ้ย กู
มื้อนี้ได้เข้าโรงเรียนอยู่
ข้าว
ว้าวน้องจีวร เห็นรถใหญ่มา
แซ่บ
แซ่บบ่ แซ่บบ่เผ็ดยังเหรอลูก
ไปเอานะ
ห่านบ่เผ็ดบ่เผ็ดนะ
ก็เราโอ้โหเพชร
แม่ขิงคำพี่น้อง ตอนนี้เจ๊กะเราเปลี่ยนสื่อซ่องแล้วเด้อพี่น้องจ้าเปลี่ยนจาก
ก็ยังก็
สื่อซ่องจากเจ๊เกาเหลาเป็น แม่
ชิคำ
ขิงคำบ้านนาพี่น้องจ้าเปลี่ยนสื่อซ่องใหม่เลยพี่น้อง
บ้านเนาะบ้านเห็ดนา
แม่ขิงคำบ้านนา แม่ขิงคำบ้านนา สื่อซ่องใหม่ของเจ๊เกาเหลาเด้อพี่น้องจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าเด้อจ้า ก่อนอื่นก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง FC ทุกท่านที่คอยเบิ่งเนาะคอยเบิ่งคอยชมที่ผ่านมาก็ขอบคุณหลายๆ เจ๊เกาเหลาก็บ่มีคำใดสิเว้าก็
น้ำจอน
มีแต่คำว่าขอบคุณขอบคุณค่ะ ขอ FC ทุกท่านอยู่ดีมีแฮง
ไปมามีหนังเนาะ
แบ่งกันกินลูกหลานแบ่งกันกินน้ำนะ แบ่งกันกินแม่
ยังบ่เหลือ
แซ่บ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 
ยัง เหลือ เมื่อกี้แค่ คนการอยู่บ่เขื่อน
มะเขือกระแซบเลยลูก มะเขือก็ได้จาก น้องสลามาแจกพี่น้อง
เคยยังก็มือสมองกินเจเขียนไปแล้วเขาคายออกมา
<laughs> น้องสลามาแจกของแม่บอลุงนะมาแจก ครอบครัวละทงครอบครัวละทงพี่น้อง ในหมู่บ้านเฮาก็ได้หลายครอบครัวอยู่ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่อุดหนุนแม่น้องลุงเจ๊กับเราก็ได้กินนำพี่น้อง ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ ขอให้รวยๆเฮงๆกว่าเก่าเด้อจ้า กินคำแซ่บนัวค่ะ
ป้า เอากัน แซ่บค่ะ
โรงเรียนตอนแรกได้เข้าอยู่ลูก
ขาว
หรือว่าได้เข้าตอนเช้า เลยน้ำทิพย์บ่มาเนาะสงสัยมันหนาวพี่น้อง
น้ำทิพย์บ่ไปสู่น้ำทิพย์บ่มา
ถ้าเราบอกไปสู่แล้ว
เกือบเบิดแล้วเกือบเบิดแล้ว
สามีน้ำผิดก็เมื่อแหละเมื่อเห็นเมื่อ
น้ำมันก็แซ่บๆนัวๆโหเด็กๆใส่มือยุบแล้วมันอย่างนัว
อืม ดื้อเลย
ใส่มือยุบมันอย่างนัว
เดี๋ยวเอามือไปซีตาเด้อ
มือ ผู้นั่นแล้วก็มือผู้นี้แล้วก็พอดีนัวเข้ากันเลย <laughs> กินไว้แล้วพากันไปล้างเด้อ
เอ้ยไปนะ
พากันไปล้างบ่วงไผบ่วงมันเด้อ ถ้าสั่นแล้วบ่ให้กินได้เถอะนะ
สมัยก็เราละกระมังก็ได้เนาะ
แม่น โทเสียงเอื้อมลานทราย
ไปติ ก็
น้องข้ามกินได้ติลูก
ได้
โอ้น้องข้ามก็เก่ง
เป็นบนเลยนะ
สรุปอิ่มน้ำหรืออิ่มข้าวปุ้นข้าวปุ้นซองจับยัง แท้สิบ่เบิด
อีหน้าอีก
เด็กก็เป็นหวัดพี่น้องเอ้ย
จนอยากหาย
หน้าหนาวหลาย
เขาสิเป็นหวัดตลอดนะบ้าน
หน้าหนาวหลายโหลดหวัด
ผัดเป็นผัดเผ็ด เอาบวกไปแล้ว ไหน น่าทำไมมาหาฉัน น่ามาหาหนอปูเจเบิ้ล
บรรยากาศยามแลงๆพี่น้อง แถวบ้านเฮาก็แบบหน้าแล้งเนาะพี่น้องจ้า ก็สิแบบว่าแห้งแล้งแหน่จักหน่อย บรรยากาศลมๆ แถวรอบๆหมู่บ้านเจเกาเหลาพี่น้อง ถนนหนทางก็สิประมาณนี้แหละ อันฝนตกมาใหม่ฝนตกห่ำเนาะก็สิแจมแหน่พี่น้อง แปลว่าขี้ฝุ่นก็บ่หลายปานใด ปกตินั่น ปานว่าอัน หิมะพี่น้อง <laughs> ไงกุ้มกุ้ม ไงกุ้มกุ้มคันได้ขับรถไปนี่นะแม่นว่าแนมบ่เห็นสน ความไง ฝนตกห่ำ2-3มื้อเนาะก็เลยแบบว่าแจบลงเลยพี่น้อง บ้านเจ๊กับเรากับวัดก็บ่ได้ไกลกันพี่น้องแนมไปก็สิเห็นเพิ่นสร้างศาลาใหม่เนาะหลังใหม่เด้ เพิ่นตอนนี้นะก็ได้หยุดไปแล้วพี่น้อง หยุดการก่อสร้างไปไว้ซะก่อนเพิ่นว่า ก็ไว้อันมีงบค่อยต่อใหม่พี่น้อง งบเพิ่นก็เบิดแล้วเนาะทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซอยมาทาง USA ก็เบิดไปแล้วพี่น้อง ได้แต่เสาสองข้าง รอถ้ามีงบมาแล้วเพิ่นก็สิเริ่มใหม่พี่น้อง ศาลาหลังใหม่ก็เสร็จไปแล้ว เหลือแต่ประตูโค้งเด้พี่น้อง เจ๊เกาเหลาสิให้เบิ่งใกล้ๆ ประตูโค้งเนาะ ได้แต่สองเสาพี่น้อง เอาล่ะพี่น้องจ้า สำหรับคลิปนี้เจ๊เกาเหลากับสิลาแล้วพี่น้องจ้า พบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจ๊เกาเหลาเด้อพี่น้อง โอ้ย ขอโทษพี่น้อง เจ๊เกาเหลาก็ลืม ช่องแม่น้องขิงคำบ้านนาพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เปลี่ยนช่องใหม่ เปลี่ยนชื่อใหม่แล้วก็ยังบ่คุ้นพี่น้อง ไปละจ้า